สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรฝึกหัดนะคะ วันนี้พามาดูจำปาดะทอด อ่าหลังจากที่เราได้จำปาดะมาแล้วเราก็ชิมลูกสดแล้วนะเขาบอกว่าอีกอันนึงที่อร่อย วิธีกินจำปาดะก็คือเอาไปทอด ทอด ทอด เดี๋ยวมาดูว่าทอดแล้วเป็นไงเดี๋ยวเอามีดมาผ่าลองดู ได้มาแล้วนะ นี่ก็จะลองผ่าดูเอา ที่มันไม่ใหญ่มาก นี่ ใหญ่มากก็จะร้อน นี่เราจะผ่าให้ดูกันเลยข้างในเป็นไง โห นี่คือข้างใน สูตรก็ สูตรตามอินเทอร์เน็ตเลยแต่นี้ไม่ได้ใส่ขุยมะพร้าวนะ เพราะว่าเรา ขี้เกียจขูด <laughs> สูตรหลายสูตรเขาจะใส่ขุยมะพร้าวที่แบบว่าเพิ่งขูดอะค่ะ อันนี้เป็นเม็ดมันเม็ดมันไม่สุกนะ ต้องไปต้มอีกทีหนึ่งเรามาลองชิมกันเลยว่า เป็นยังไง มันร้อนมันร้อนเดี๋ยวเอาชิ้นเล็กหน่อยนึง นะ ทำชิ้นเล็กหน่อยนึง อืม อร่อยแบบนึงนะ อืมอร่อย อร่อยจริงๆ เส้นใยก็ ไม่เหนียวเหมือนตอนที่ ยังไม่ทอดแต่ก็ ถ้าคิดว่าถ้ามัน สุกมากกว่านี้เรามาทอดน่าจะหวานกว่าแต่อันนี้ก็หวานมากแล้วนะทุกคน อืม อร่อยอร่อยอีกแบบนึง อืม อร่อยจริงๆ อืม แนะนำ เป็นอาหารที่แนะนำเราต้องได้ชิมสักครั้งในชีวิตนะ อร่อย ถ้าใครชอบแป้งบางก็ทำน้ำ ไม่ต้องข้นมาก ถ้าใครชอบแป้งหนาก็ข้นๆหน่อยนึง เนาะ อืม อร่อยอ่ะ แล้วมีความหวาน อืม อร่อยจริงๆ หวานนุ่มละมุนลิ้น โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็ขอตัวไปอร่อยกับจำปาดะทอดกันต่อเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ได้ดูกันเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ สวัสดีค่ะ